สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้ App 4shared ในการโหลดเพลงกันนะครับ อย่างแรกเข้าไปที่ 4shared เลยครับ ต่อจากนั้นให้เลือกค้นหาครับ กดไปที่เพลงครับ ค้นหาเพลงที่เราจะโหลดได้เลยครับ ก็จะได้เพลงที่เราค้นหามา ให้สังเกตที่จุด 3 จุดด้านหลังเพลงนะครับ ให้กดไปที่จุด 3 จุดครับ มันจะเขียนว่าดาวน์โหลดนะครับ ให้กดไปครับ มันก็ทำการดาวน์โหลดให้นะครับ รอสักครู่นะครับ ช่วงนี้ นี่ก็ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราไปลองเปิดฟังกันเลยครับ ออกจากแอปได้เลยนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ